วิธีใช้ค้อนในอัปเดตใหม่เป็นยังไงไปดู ปกติแล้วนะครับค้อนมีไว้รื้อถอนสิ่งต่างๆ หรือหมุนทิศทาง แต่หลังจากอัปเดตใหม่นะครับค้อนสามารถนะครับทุบหินที่อยู่แถวบ้านเราได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหินเล็กหรือหินใหญ่ก็ทุบได้หมดโพรงกระต่ายไม่ได้ บ่อน้ำนี่ก็ไม่ได้หญ้าได้นะครับตอไม้ไม่ได้พุ่มไม้ได้ แต่ทุกอย่างต้องอยู่ในวงสีขาวนะครับนอกวงสีขาวทำแบบนี้ไม่ได้ และสิ่งที่เราทำลายนะครับก็คือหายไปเลยนะไม่สามารถวางได้อีก และวิธีคราฟค้อนนะครับให้เราเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับแล้วหารูป anvil หรือว่าทั่งตีเหล็ก เมื่อเราไปถึงมันจะมีกิ่งไม้บังอยู่ ให้เราทำลายกิ่งไม้นั้นซะ แต่การที่จะพังได้ต้องใช้ขวานดีขึ้นไป และก็จะมีลัทธิอยู่ สาม คนให้เราจัดการซะ หลังจากเราจัดการเสร็จแล้วนะครับให้เราประกอบนะครับทั่งตีเหล็กขึ้นมา ซึ่งทั่งจะมีอยู่ สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะอยู่ข้างล่าง ส่วนที่สองนะครับเราต้องปีนเถาวัลย์ขึ้นมา จะอยู่ข้างบนนี้ ส่วนที่สามนะครับเราต้องขึ้นไปชั้นดาดฟ้านะครับแล้วตั้งสามส่วนมาประกอบกันก็จะเริ่ม craft ได้เลย หลังจากประกอบเสร็จนะครับเราก็มาคุยกับตัว craft นะครับแล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการสำหรับค้อนเรานะครับใช้ไม้ห้านะครับแล้วก็เหล็กห้าและนำวัตถุดิบทั้งหมดนะครับไปทิ้งไว้ที่ทั่งตีเหล็กเพียงเท่านี้เราก็มีค้อนใช้เรียบร้อยแล้ว ใครที่ไปลองทุบหินมาแล้วนะครับอย่าลืมบอกกันด้วยนะครับ